ตัวนี้นะคะจะเป็นสามล้อกระบะนะคะ ลูกค้า ฟังก์ชันนะคะมีมาพร้อมเลยค่ะ สามารถเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ จะเป็นไฟฟ้านะคะ ลูกค้าชาร์จแบตหนึ่งครั้งนะคะ ขี่ได้ไกลประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งครั้งนะคะ ด้านหลังนะคะสามารถเปิดท้ายกระบะได้นะคะ ลูกค้าเอาไปบรรทุกของนะคะ ส่งของได้สบายมากๆค่ะ หรือว่าจะเอาไปจับจ่ายใช้สอยนะคะ ไปใส่ของเวลาไปตลาดได้สบายค่ะลูกค้า เหมาะมากๆนะคะสำหรับบางคนจะเอาไปบรรทุกของหรือว่าร้านชำต่างๆนะคะ เอาไว้ส่งของนะคะ ลูกค้า ด้านหน้านะคะ มีเบาะนั่งนะคะ ลูกค้าฟังก์ชันครบเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวมีกระจกให้พร้อมนะคะ แถมมีเกียร์ slow มีเบรกเท้าให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเกียร์ slow สำหรับเอาไว้ขึ้นที่สูงนะคะ ลูกค้าหรือว่าเนินสูงนะคะ ลูกค้าด้านหลังนะคะ มีเบาะนะคะสำหรับบางคนจะเอาไว้เป็นที่นั่งนะคะ ลูกค้าหรือว่าไว้ไปรับส่งเด็กนักเรียนนะคะ ลูกค้าลูกหลานนะคะ สามารถนั่งเป็นเบาะด้านหลังได้นะคะ ลูกค้าคือเหมาะมากๆนะคะ ลูกค้าสีเขียวนะคะ สวยสดใสมากๆค่ะ ทางร้านเรานะคะ มีบริการนะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้า แล้วก็ทางร้านเราไปส่งให้เองถึงหน้าบ้าน